มาครับเพื่อนๆครับอีกหนึ่งเซตครับสำหรับเจ้าตัวยกสูงเกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ 3.0 และที่สำคัญนะครับเพื่อนครับเป็นปี 22 นี่คือเจ้าตัว Isuzu D-Max ครับเพื่อนๆครับนี่คืออีกหนึ่งพลกำลังพลเลยนะครับ3คันนะครับในส่วนของเจ้าตัว4ตัวแคปยกสูงขับ4นะเพื่อนนะเครื่องยนต์ 3.0 หายากมากนี่คือเจ้ารุ่น V-Cross นะปี 22อ่ะเพื่อนมาดูราคาผมว่าน่าจะประมาณ 600,000 กลางๆประมาณนั้นนะเพื่อนนะเซตที่2นะสำหรับชุดนี้อ่ะนี่เดิมหมด นะครับเดิมหมดเลยรถเพิ่งหมดสัญญาวันนี้นะวันที่10วัฒนธรรมนูญเนี่ย10 ธันวา 68นะครับทะเบียน8614เผื่อใคร ถูกใจคันไหนทักถามรายละเอียดเอาข้อมูลไปก่อนได้เพื่อนนี่เห็นไหมเดิมมาก รถไม่เคยแกะเลยนะเพื่อนนะและที่สำคัญคือเครื่องยนต์ 3.0 นี่เอาไปขับลุยป่าลุยเขาได้เลยนะครับสำหรับ ชุดนี้อ่ะเพื่อนๆยางก็จะแตกต่างกันไปนะยางคันนี้จะเป็น ยางไทย ยางไทยนะไทยแลนด์เลยเนี่ยยินว่ากินไทยแลนด์ก็ เป็นปี 24นะครับ265 60 R18 นี่ซุ้มล้อแห้งๆ V-Cross 3.0 ขับ 4และเป็นตัว Z ด้วยนะครับก็คือเป็นตัวท็อปเขานั่นแหละเพื่อนนี่เห็นไหมไฟฟ้าทั้งหมด กุญแจมาครบเลย2ดอก เบาะเป็นเบาะหนังไม่มีขาด สวยๆจ้ะ โอ้โหอ้าวเพื่อนๆดูนะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 189,245 กิโลเมตรครับเพื่อนครับสวยๆเลย นี่ใครหาอยู่รีบเลยเด้อ ชาวจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่ลำพูนลำปางน่าน นะครับหรือทางใต้ก็นู่นสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช นี่มาเอาไปใช้งานกันครับเพื่อน ผมไม่พูดเยอะ <laughs> มันหายากจริงเป็นแคปยกสูงและเครื่อง 3,000 แล้วเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเอาไป แต่งออฟโรดนี่ขึ้นเขาลุยกันได้มันเลยเพื่อนนี่รอยอาร์ครอยเชื่อมเดิมๆไม่มี นะครับทำทรงทำสีใหม่แคปเปิดได้90องศา ภายในดูอย่างนี้เลยเพื่อนดูนี่ อย่างนี้เลยครับ อย่างนี้เลย แล้วที่สำคัญคือ นี่ สภาพครับ สภาพแบบนี้เลยนะครับ นี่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 เพื่อน ขับ 4 ดิฟล็อกนะครับ นี่รุ่นมันก็คือ ZDDI นะ เซตที่นี่เซตที่2นะครับมี3คันนะเพื่อนนะเนี่ยเดิมหมดนะครับไม่ว่าจะท้ายเดิมมาก นี่ เดิมมากๆนะครับ นี่ แต่คันนี้เบียดกันที่ นี่นะน่าจะเบียดเสาที่นี่แหละอันนี้ซ่อมให้นะเพื่อนนะ นี่ซ่อมให้นะครับนี่